ชีวิตคนเรามันมี comfort zone ได้หลายด้านมากครับ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคุณควรออกจาก comfort zone ไหนก่อน คุณต้องตอบ 2 คำถามนี้ให้ได้ คำถามที่ 1 ครับ คุณคิดว่าการออกจาก comfort zone ด้านไหนจะทำให้คุณได้ผลดีระยะยาวที่สุด เพราะว่าถ้าไหนๆต้องออกไปลำบากกายลำบากใจแล้วเนี่ยทำไมไม่เลือกเรื่องที่มันทำแล้วคุ้มค่ายาวๆไปเลย ถ้าเราฝึกนิสัยที่มันส่งผลดีในระยะยาวนะครับ เราจะไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาระยะสั้นที่มันน่าจุกจิกกวนใจ คำถามที่2ครับก็คืออะไรที่คุณทำแล้วคุณจะใช้เวลาทรมานกับมันสั้นที่สุด เพราะถ้าเรื่องที่คุณทำมันสำเร็จได้ง่าย ไม่ต้องทรมานเยอะมากเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะสำเร็จเป็น small win ได้ง่ายกว่า แล้วคุณจะได้กำลังใจ และคุณจะมีแรงทำเรื่องที่ใหญ่และใหญ่ขึ้นเรื่อยๆได้ แต่คำถามข้อนี้ครับเป็นคำถามที่ถ้าคุณไม่เคยทำสิ่งนั้นมาก่อนเลย คุณจะตอบยากมากว่ามันต้องทนมากขนาดไหน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับให้ไปหาคนที่เคยทำเรื่องที่เราอยากทำครับแล้วปรึกษาคนคนนั้นซะ ยกตัวอย่างตัวเองแล้วกันครับ ผมคิดว่าการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่ผมทำได้แย่มาก และถ้าผมทำได้ดีเนี่ยมันจะส่งผลในระยะยาวได้ดีมากๆ และผมไม่ต้องทนทรมานทำนานมาก ผมแค่ต้องหาวิธีออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารที่ดี ทุกวันนี้นะผมออกกำลังกายโดยเฉลี่ยแค่วันละ1ชั่วโมงเท่านั้นเอง ผมสามารถที่จะมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น แล้วก็ห่างไกลจากออฟฟิศซินโดรมได้เยอะขึ้นมาก เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะออกจาก comfort zone อย่าลืมตอบ 2 คำถามนี้ให้ได้นะครับ